วนมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่น ยืนนาน พระแม่คงคา กำเนิดจากฟ้า โปรยปลายลงมา เป็นกระแสทาน เกิดเป็นแม่น้ำ หลายนามขนาน ปิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา ท่าจีน ตาปี นครชัยศรี โขง ชี มูล ละหาร ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกวาน น้ำใต้บาดาล ลูกๆทั้งหลาย จักเดินทางค้าขาย สำเร็จกิจจา คมนาคม นำมากินใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดผ่องพราวตา แลเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกปรกโสมม น้ำเสียเรือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ทาราระทม สารพิษสะสม เน่าคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันดี มีพิธีเด่น เป็นสุภสมัย ลูกมีจำนง ประสงค์จงใจ ลูกขอกราบไหว้ พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิต ทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำ อย่าซ้ำโกรธา ลูกขอขมา อโหสิกรรม ทำกิจใดๆ อุทกภัย อย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติ ข้องขัดระกรรม อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิต ต้องปลิดชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกด้วยเทินเอาธูปปักไว้ที่กระถางต้นไม้หน้าบ้านได้เลยครับ เออ พระพายเจ้าเอ๋ย เอิงเอิงเอิงอยู่แล้วหรือยังลูกขอน้อมจิต ต่าง บูชาพ่อเอ๋ยเอ๋ย เอ๋ยขอทาน อวยชัยให้เจ้าภาพหญิงชายนั้นมีสุขเอ่ย อัคคี คงคานัง วายโย อาโปธรณี นะมะพะทะ ทุติยัมปิ อัคคีคงคานัง วายโย อาโป ธรณี นะมะพะทะตติยัมปิอัคคีคงคานังวายโย อาโป ธรณีนะมะพะทะ เอยพระเลืองเจ้าเอ๋ยเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังลูกขอน้อมจิต ต่าง บูชา ท่านเอ๋ยเอ๋ยได้โปรดอวยชัยให้เจ้าภาพหญิงชายนั้นมีสุขเอ๋ย โอม พระอัคคีราชะ อุปาทวตายะ คัคคพาหนายะ อาคเนยะ ทิสทิตายะ อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ ขิปปะยะตุ วิปปะยะตุ สวาหายะ สวาหายะ สัพพะอุปัฏฐวะ วินาสายะ สัพพะอันตรายะ วินาสายะ สุขวัฏโก โหตุ อายุวัฏโก วันนสุขังพลังอัมหากังลักขตุ อัคคีเทวตาสวาหะ สวาหายะ สาธุ เออ องค์พระวิษณุ กรรมเออ เอยผู้ล้ำเลิศลูกขอเถิดรักคุณ บุญ ราศีเอ่ยเอ่ยเอ่ย เอ่ยได้โปรด จุนเจิมขอพระจงเสริมส่งโรงพิธี โอมครุเทวานะมามิ วิษณุกรรมกันเจวะอาจาริยังเทวามหาปัญโยนิมิตตังศิลปนามังโยธามิเสสตังปฏิกรรมมานังพระวันตุโน อาคัจฉายะอาคัจฉาหิเอหิ นะมะมามาวันทามิ คณะท่านครูปีพาทมิตรชาญเมือง บรรเลงเพลงตระนิมิต องค์พระวิษณุกรรมผู้ล้ำเลิศ ลูกขอเทิดพระคุณบุญญาราศีโปรดจุนเจิมเสริมส่งโรงพิธี บวงสรวงบุญเดือนหกณเรือนเจ้าพ่อพญาแล องค์พระวิษณุกรรมผู้ล้ำเลิศลูกขอเทิดพระคุณบุญญาราศีโปรดจุนเจิมเสริมส่งโรงพิธียาวรีสามสิบหกห้องตามต้องการที่ประทับรับรองของเทวะทั้งคุณพระคุณเจ้าเข้าประสานพระฤาษีชีภัยมาในงานโปรดประทานความมงคล แก่คุณกฤตภาสแก้วเขียว คุณกิติพัฒน์จันระวังและปวงข้าพเจ้ารวมถึงข้าพเจ้า หมอธีรเดชเพชรและคณะตีปีพาทมิตรชาญเมืองจงได้รับ สิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายด้วยพระวิษณุกรรมประทานพรชัยมงคลให้แก่ปวงข้าพเจ้าด้วยเถิด พระพุทธเจ้า มีสัพพัญญุตยาญาณ พระธรรมประเสริฐเป็นโลกุตละ พระสงฆ์เป็นผู้ตั้งอยู่ในมรรคและผล รวมรัตนะ ทั้งสามดังนี้ โดยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนี้ ทุกทั้งปวง อุปัทวะทั้งหลาย และอันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสูญไป ขอความสวัสดีทั้งปวงจงบังเกิดมีแก่ ทุกๆท่านผู้ร่วมในพิธีถวายเครื่องเซ่นสังเวย ในบุญประเพณีบุญเดือนหกณเฮือนเจ้าพ่อพญาแลแห่งนี้ ด้วยเถิด เชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ ปุริมันจทิสังราชา ทัตตรัตโทปสาสติคันทัพพานัง อาธิปติมหาราชา อิยสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานาทังสุทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปตินะคะหะเนเคหะวัตุมิเคเต ภูมิมาจายันตุเทวาชระหรวิสเม ยคะคันทพนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิวโรวจนังสา ทะ โม เม สุนัน ตุ คณะท่านครูปีพาทบรรเลงเพลงตระอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอินพรหมยมยักษ์ประจักษ์แจ้ง เทพทุกแห่งรับรู้สู่สถาน ณเพลาวันนี้ คุณกฤตภาสแก้วเขียว คุณกิตติพัฒน์จันระวัง ได้จัดงาน ถวายเครื่องบวงสรวงพิธีการสีมงคล ขอเหล่าเทพเทวามาสถิต ทั่วทุกทิศทั่วทุกแหล่งทุกแห่งหน ทั้งบาดาลปัตภีที่เบื้องบน จงมาดลชูช่วยอำนวยชัย สิบหกฟ้าสิบห้าดินสิบสี่น้ำ ขอจงค้ำจุนช่วยอวยสดใส หากคุณกฤตภาสแก้วเขียวคุณกฤตพัฒน์จันระวัง มีทุกข์ขอให้ทุกข์หายมาลายไป สุขสดใสสุขมั่นนิรันดร์เทินเมื่อมาได้รับรู้กันทั้งสามภพ ลูกขอนบ อัญเชิญดำเนินสถานเชิญเหล่าเทพทุกพระองค์ลงสู่งานสาธุการงานพิธีสี มงคล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชรีกลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ เราทั้งหลาย ได้ตั้งสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าด้วยการกล่าวนโมสามจบและสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าเป็นภาษาบาลีจบลงไปแล้ว ที่เรากล่าวจบไปเมื่อสักครู่นี้แปลว่าอะไรตรงนี้ให้ทุกท่านได้ฟังผมจะได้กล่าวเป็นบทแลในทำนองฉิมพลีให้ทุกท่านได้สดับรับฟังจะได้รู้ความหมาย ว่าจากเมื่อกี้แปลว่าอะไรนะครับ เอามือลงได้นะครับ แม้เหตุเป็นดังนี้ องค์พระภาคศาสดา ได้ทรงพระนามว่าอะระหังดังวาทีเพราะทรงตัดขาดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารดีไกลข้าศึกกิเลสนี้และควรรับทักษิณา นามสัมมาสัมพุทโธมีพิญโย พระปัญญาตรัสรู้ชอบหนักหนาไม่มีใครมาเป็นครู ทั้งถูกต้องด้วยดีจอมมุนีสัพพัญญู เป็นองค์สยามภูไม่มีผู้จะเปรียบปราณ นามวิชาจรณะสัมปันนะดังกล่าวขานทรงสมบูรณ์วิชาการทั้งเชี่ยวชาญปฏิปทา จรณะธรรมปฏิบัติทรงเจนจัดยิ่งหนักหนา บำเพ็ญเป็นนิจมาเพื่อประโยชน์มหาชน พระนามสุขโตเพราะพิญโยประโยชน์พ้นเสด็จมาพาเพื่อพ้นวัฏทุกข์ห่วงบ่วงมารได้สุขในโลกนี้โลกหน้ามีถึงนิพพานตามบารมีญาณสะสร้างสมอบรมมา เสด็จนิพพานด้วยดีประธานศรีศาสนาคือองค์พระศาสดาเราบูชาอยู่ทุกวันนามโลกวิทูทรงรอบรู้โลกสวรรค์โลกมนุษย์ทุกสิ่งอันโลกนรกโลกันมี ทั้งสันฐานความเป็นไป รู้แจ้งได้โดยทวนทีไม่มีใครรู้ได้ดีดังชินสีศาสดา อนุตตโรปุริสะธรรมัสสารติวาฝึกมนุษย์เทวดา ยอดเยี่ยมสารถีชน ฝึกมาเพื่อลากลดละพยศขี่ขับพลสัมภาระคณะคนได้บางหมู่บางเวลาทรงฝึกผู้ควรฝึกได้สำนึกมันศึกษา นำตนพ้นทุกขาตามวาสนาบารมีบางท่านได้มรรคผลตามกุศลบุญญาราศี มนุษย์ทิศสมบัติดีกว่าจะถึงซึ่งนิพพานสัทธาเทวมนุษย์สานังครูสอนสั่งอัฏฐสารเทพมนุษย์และยักษ์มารได้รับการศึกษาดีรู้บาปบุญคุณโทษทั้งประโยชน์พระดามีชาติหน้าและชาตินี้ทั้งวิธีถึงนิพพานนามพุทโธเป็นผู้รู้ทั้งผู้ตื่นผู้เบิกบานปลุกมนุษย์ให้ส